สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเจษรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ของคลิปนี้นะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเราเนี่ยนะครับจะมาพูดกันถึงทหารในยุคสงครามโลกคนหนึ่งที่เขาเนี่ยนะครับมีอาวุธที่แปลกสุดๆเลย นั่นก็คือร่มนะครับ เขาใช้ร่มเนี่ยเป็นอาวุธในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เรามาพบกับเขาคนนี้กันเลยดีกว่านะครับ กับพันตรีอลิสันดิกบี้เทแทมวอเตอร์เขาคนนี้เนี่ยนะครับเป็นทหารในหน่วยของพลร่มอังกฤษที่มีบทบาทสำคัญมากๆนะครับในการบุกยึดเนเธอร์แลนด์คืนจากพวกนาซี และในการรบเนี่ยนะครับเขาต้องใส่หมวกทรงอังกฤษแล้วก็ถือร่มเข้าไปด้วย ถ้าอยากรู้ว่าเขาทำอย่างนั้นทำไมนะครับเราไปเริ่มรับฟังกันเลยกับเรื่องของพลร่มที่ใช้ร่มเป็นอาวุธนะครับพันตรีดิกบี้เนี่ยเกิดในปี 1917 เป็นช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่ 1 เลยใช่ไหมพ่อของเขานะครับถูกลมควันตายอยู่ในสนามเพาะทำให้เขาเนี่ยครับโตมามี passion อยากเป็นทหารเหมือนพ่อ จึงเข้าไปสมัครโรงเรียนนายร้อยแซนเฮิร์สนะครับ และเมื่อเขาจบการศึกษาเนี่ยตอนแรกนะครับเขาได้บรรจุไปอยู่ในหน่วยกรมทหารราบเบานะครับผม เวลาได้ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ แต่เขาได้คิดว่าบทบาทของการเป็นทหารราบของเขาเนี่ยมันช่างน่าเบื่อเหลือเกิน เขาจึงตัดสินใจนะครับไปสมัครเป็นพลร่มแทน ซึ่งก็เป็นไปตามที่เขาเรียกร้องนะครับ เพราะจากนั้นไม่นานเนี่ยในเดือนกันยายนปี 1944 กองทัพสัมพันธมิตรเนี่ยก็ได้เริ่มยุทธการมาร์เก็ตการ์เด้นขึ้น นั่นก็คือยุทธการนะครับที่ฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยจะบุกยึดเนเธอร์แลนด์คืนจากพวกนาซีนะครับ โดยการบุกเนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งภาคพื้นและภาคอากาศนั่นเอง โดยที่หน่วยของผู้พันดิกบี้เนี่ยก็ได้ถูกมอบหมายให้เข้าร่วมปฏิบัติการนี้ด้วย ภารกิจของเขาเนี่ยคือการยึดสะพานข้ามแม่น้ำต่างๆให้หมด เพื่อที่ทหารภาคพื้นฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับจะได้เดินทางได้สะดวก ผู้พันดิกบี้เนี่ยนะครับเห็นว่าปัญหาใหญ่ที่เขาจะเจอในภารกิจครั้งนี้นะครับคือการสื่อสารผ่านวิทยุ เพราะมันเนี่ยอาจจะไม่เสถียรพอหรืออาจจะโดนดักฟังโดยพวกเยอรมันได้ เขาเลยเสนอนะครับให้มีการสื่อสารผ่านทางการใช้แตรแทน เหมือนในยุคสงครามนโปเลียนเลย ซึ่งมันก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับเพราะว่าวิทยุนะครับมันเกิดเสียขึ้นจริงๆ โดยที่พันตรีดิกบี้กับกองร้อยของเขาเนี่ยได้กระโดดร่มลงมาถึงพื้นที่ตอนเหนือของเมืองอาร์เนมในประเทศเนเธอร์แลนด์ ไม่รอช้าครับเขาเนี่ยได้ออกคำสั่งเคลื่อนพลเข้าไปในตัวเมือง ซึ่งที่นั่นเนี่ยแหละครับที่เขาได้เผชิญหน้ากับพวกเยอรมันเป็นครั้งแรก การต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเพื่อแย่งสะพานกันนะครับ กองร้อยของเขาเนี่ยสามารถจัดการกับทหารเยอรมันได้ประมาณ 150 คนนะครับ ในขณะที่สูญเสียเพียง 2 คนเท่านั้นเอง แต่เขาเนี่ยนะครับก็ได้สร้างความประหลาดใจทั้งกับฝั่งตัวเองและก็ฝั่งเยอรมันด้วยตรงที่ในสมรภูมิเนี่ยมีเขาคนเดียวครับที่ถือร่มโบกไปโบกมา ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ให้เหตุผลว่าการโบกร่มเนี่ยนะครับจะทำให้ลูกน้องจำเขาได้ เพราะว่าเขาเนี่ยครับมีปัญหาด้านความจำซึ่งทำให้เขาเนี่ยลืมรหัสผ่านที่เป็น call sign ของ unit เขาไอ้ call sign เนี่ยครับมันเหมือนเป็นรหัสที่ใช้ยืนยันตัวตนภายในหน่วยของตัวเองนะครับเวลาแบบเราไม่มั่นใจไงว่าอีกฝั่งที่กำลังเข้ามาเนี่ยเป็นพวกเราหรือเปล่าเราก็ให้เขาตะโกน call sign ขึ้นมากองร้อยของเขานะครับต่อสู้ด้วยความดุเดือด แต่ด้วยความที่กำลังของฝ่ายเยอรมันนะครับมันมากเกินไป ประกอบกับฝั่งนู้นนะมีรถถังด้วยทำให้ผู้พันดิกบี้นะครับคิดว่าอยู่ตรงนี้ต่อไปเนี่ยไม่ได้แน่เดี๋ยวต้องโดนเยอรมันล้อมแน่ๆเลยเขาจึงเกิดความคิดบ้าระห่ำขึ้นมานะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยติดดาบปลายปืนแล้วเตรียมเข้าปะทะเขาจะนำทัพของเขานะครับฝ่ากองรถถัง SS ออกไป เรียกได้ว่าสุดจริงๆนะครับกับผู้ชายคนนี้เขาเนี่ยนะครับได้ถอดหมวก red beret ของเขาแล้วก็ใส่หมวกอังกฤษที่เรียกว่า bowler hat เนี่ยพร้อมกับมือนึงถือร่มอีกมือนึงถือปืนพกนะครับวิ่งนำคนของเขาเข้าตีกับพวกเยอรมันครับผมซึ่งร่มของเขานะครับใช้ได้อย่างมีประโยชน์มากเพราะว่าเขานะครับได้ปีนขึ้นไปบนรถถังฝั่งเยอรมันแล้วใช้ร่มเนี่ยจิ้มทะลุช่องส่องเข้าไปนะครับโดนตาของคนขับเต็มๆเลยทำให้เขาได้หยุดการเคลื่อนไหวของรถถังได้และผู้พันดิกบี้เนี่ยนะครับในสนามรบเนี่ยเขาได้เจอกับทหารที่เป็นบาทหลวงคนนึงเนี่ยกำลังหลบหากระสุนของศัตรูอยู่นะครับเขาก็ได้เข้าไปหาบาทหลวงคนนั้นแล้วก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องกลัวกระสุนหรอกผมมีร่มแล้วก็ค่อยๆเดินพาบาทหลวงคนนั้นนะครับออกจากสนามรบไปการต่อสู้เนี่ยได้ดำเนินไปเรื่อยๆแล้วหน่วยของผู้พันดิกบี้ก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากเพราะว่าทหารเยอรมันนะครับได้ล้อมที่มั่นของเขาไว้หมดแล้วบวกกับกระสุนเนี่ยก็กำลังจะหมดลงด้วยทำให้เขาเนี่ยนะครับต้องยอมแพ้ไปและผู้พันดิกบี้เนี่ยนะครับได้แผลบาดเจ็บที่ตรงก้นทำให้เขาเนี่ยนะครับถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลภาคสนามของกองทัพเยอรมันแต่พอรักษาเสร็จได้ไม่นานนะครับเขากับลูกน้องของเขาคนหนึ่งได้หนีออกมาจากโรงพยาบาลนะครับด้วยความที่ไม่ยอมเป็นนักโทษเขาเนี่ยนะครับได้ไปพบกับกลุ่มต่อต้านชาวดัชแล้วได้รับการช่วยเหลือไว้แต่ด้วยความที่ไอ้ Operation Market Garden เนี่ยมันล้มเหลวใช่ไหมทำให้เยอรมันเนี่ยยังครอบครองเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วเขาเนี่ยครับจะหนีกลับอังกฤษก็ยากเพราะพื้นที่เนี่ยมันเต็มไปด้วยทหารเยอรมันเขานะครับเลยต้องสร้างตัวตนปลอมขึ้นมาเพื่อที่จะใช้กบดานอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งชื่อของเขาเนี่ยคือพีเตอร์เจนเซนเขาเนี่ยนะครับได้รวมพลกับทหารฝั่งสัมพันธมิตรได้ 138 คนและเตรียมแผนที่จะหนีข้ามแนวหน้าของฝั่งเยอรมันกลับไปยังฝั่งสัมพันธมิตรนะครับยุทธการเปกาซัสจึงได้เริ่มต้นขึ้นเขาเนี่ยนะครับได้นำทหารกว่า100คนเนี่ยข้ามแนวของเยอรมันไปได้สำเร็จโดยที่ทำการย่องผ่านป่านะครับกว่าหลายกิโลซึ่งหลังจบสงครามเนี่ยเขาก็ได้เหรียญกล้าหาญและทำการย้ายครับย้ายที่อยู่ไปที่ประเทศเคนยาครับผมและเปลี่ยนอาชีพไปเป็นไกด์ซาฟารีตามความฝันของเขานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องราวสั้นๆของนายทหารคนหนึ่งที่ผมเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆมันจะมีใครอีกครับในสงครามเนี่ยที่เอาร่มไปสู้กับทหารเยอรมันไม่มีอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วถ้าหากใครอยากเพิ่มเติมตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับวันนี้ผมลาไปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบาย